สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะดูดวงกับหมอซีนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของซีนะคะก็วันนี้นะคะเรามาเล่น Pick a Deck กันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ ใครอยากคุยกับเรามากๆใครกันนะที่กำลังแบบอยากคุยกับเรามากๆแต่เขาไม่กล้าที่จะติดต่อมาก่อนใครที่อยากคุยกับเราแต่เขาไม่กล้า ทักก่อนอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวชื่อหัวข้อเดี๋ยวซีไปคิดอีกทีนึงแต่ว่าเอาเป็นว่าใครที่อยากคุยกับเราแต่เขาไม่กล้าพูดไม่กล้าทักหาเราไม่กล้าติดต่อหาเราแล้วกันนะคะแล้วก็วันนี้นะคะซีมี3กองให้เลือกนะคะกองที่1ก็เป็นกองนี้นะคะกองที่2กองนี้แล้วก็กองที่3กองนี้นะคะมีทั้งหมด3กองให้เลือกด้วยนะคะ งั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะซีพร้อมตอบนะคะแต่ว่าตอบตามคิวเนาะโอเค แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นการอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะคะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะทุกคนพลังงานอาจจะสลับฝ่ายกันก็ได้นะคะมันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้เนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเลือกไพ่กองที่1นะคะก็จะเป็นไพ่สำรับนี้เลยนะคะสำรับนี้เนาะโอเคไม่ได้ใช้นานนะคะกลับมาใช้แล้วเนาะโอเคค่ะก็ topic ในวันนี้ก็คือใครที่แบบอยากคุยกับเรามากๆอยากติดต่อกับเรานะคะแต่ว่าเขาไม่กล้านะคะเขาไม่กล้าที่จะทักก่อนหรือว่าเริ่มก่อนนะคะแต่ก่อนจะเริ่มนะคะเราไปเช็คกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรกันบ้างนะคะ5ใบเช่นเคยนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรกันบ้างเอ่ยมีราศีกันนะคะ ราศีกันธาตุดิน ราศีกันธาตุดิน ราศีกรกฎธาตุน้ำ ราศีเมถุนนะคะธาตุลมเนาะ ราศีเมถุนธาตุลม ราศีพฤษภธาตุดินนะคะแล้วก็ใบสุดท้ายราศีเมษธาตุไฟนะคะอันนี้อาจจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเราหรือไม่ก็เขานะคะมีดังต่อไปนี้นะคะโอเคค่ะมา เราจะมาเริ่มกันเลยตาม topic นะคะว่า ใครคนนั้นอะ ที่อยากจะคุยกับเราอยากจะติดต่อเรามากแต่เขาไม่กล้านะคะมาดูซิ ว่าเขาคือใครกันนะคะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นคือใคร ไพ่เนี่ยสังเกตนะทุกคนถ้าเกิดไม่บอกคนไหนมีนะต้องงอทุกสำรับ แปลกมากมันจะมีแค่ของจีนของปลอมนะคะที่เล็กๆอะราคาถูกอันนั้นอะที่จะไม่งอของแท้ต้องงอนะคะ <laughs> ส่วนมากจะเห็นงอกันเนาะ โอเคคนนั้นคือใครขอดูจับพลังงานของเขาหน่อยนะคะ5ไม้บางทีอาจจะเป็นคนที่เรากับเขาแบบเพิ่งทะเลาะกันหรือว่าทะเลาะกันมาสักพักหนึ่งก็ได้นะคะ Page of Pentacles นะคะหรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ9ไม้ บางทีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ ขี้ระแวงนะคะ ขี้ระแวง ไม่ค่อย อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ นิ่งๆ พูดน้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ว้าย กระเด็น กระเด็นออกมาได้เป็น4เหรียญนะคะ 4เหรียญขึ้นมา คนคนนี้บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง หรืออาจจะเป็นคนที่ขี้หวงของ หวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ ดูแบบกักกักความรู้สึก ดูแบบกักกักการกระทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น 5ถ้วย บางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆของเราก็ได้นะคะ เขายังคิดถึงเราอยู่ เขายังไม่สามารถที่จะลืมเราได้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนผิวขาวขาวเหลืองนะคะ หรือว่าผิวสีน้ำผึ้งเนาะ แล้วก็ บางทีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ จริงๆเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ แต่ว่าอาจจะดูเป็นคนที่ friendly ดูอัธยาศัยดีหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ friendly ก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบ ขี้อาย หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเป็นสายแบบ introvert นะคะ ที่เป็นแบบ โลกส่วนตัวสูง อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะไรต่างๆนานาก็ได้ เนี่ยบางคนเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคะ เป็นคนที่ คนละเชื้อชาติศาสนาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนราศีมังกรก็ได้นะคะ ราศีมังกร แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก อันนี้มังกร ธาตุดินนะคะ ผิดทาง บางคนเป็นคนผิวขาวเลยนะคะ ตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกใบหนึ่งได้อะไรเอ่ย 1ดาบ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับเรามากๆเลยนะคะ แต่เขาไม่มีความมั่นใจ เขามีความลังเลว่าจะเอายังไงดี คนคนนี้เป็นคนที่แบบ ขี้ลังเล หรืออาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยมั่นใจอะไรประมาณนี้นะคะ 9ดาบ มันเป็นความรู้สึกของคนที่คิดเยอะคิดมาก ขี้ระแวง ขี้ สารพัดขี้เนาะ ขี้ระแวง ขี้เกรง ขี้กลัว หมายถึงว่า ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก อาจจะเป็นแบบ overthinking อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า emotional ก็ได้ เป็นคนที่แบบมันอ่อนไหวง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกนะว่าคิดมาก เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเวลารู้สึกอะไรก็อาจจะเก็บไว้กับตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเก็บไว้กับตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ 10ถ้วย เป็นคนรักครอบครัวมาก อีกนัยหนึ่งของไพ่ใบนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่แล้วก็มีประเด็นเนาะบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยแอบแซบด้วยกันกับเราก็ได้นะคะแอบแซบด้วยกันหรืออาจจะเคยเป็นแบบ one night stand หรือว่าเป็นแบบ friend with benefit นะคะแล้วก็บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้หรืออาจจะมีแฟนมีอะไรอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นแฟนของเราก็ได้นะคะเขาอยากคุยกับเราแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหากันอะไรเงี้ยนะคะ หนึ่งถ้วยรักใครรักจริงนะจริงๆคนคนนี้ โอเค เดี๋ยวซีขอดูหน่อยค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรา ขอดูหน่อยนะคะว่าเขามีอะไรอยากบอกกับเราไหม เขามีอะไรอยากบอกกับเราคะไหนดูซิ เขามีอะไรอยากบอกกับเราไหม ยังรักกันอยู่ไหมรักเรายังอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนโลกถล่มเมื่อคุณเดินจากไปนะคะบางอย่างเห็นไหมบางคนทะเลาะกันหรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่ามีปัญหากันอยู่อะไรเงี้ยเนาะ ขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหันหน้าคุย please นะคะเนี่ยเขาอยากคุยกับเรามากๆเลยแต่เหมือนกับเขาไม่กล้ามันเป็นพลังงานของคนที่แบบขี้ขลาด <laughs> ไม่ใช่คนจริงไม่กล้าเริ่มก่อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอารมณ์แบบประมาณนั้นนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวไลน์สอบถามจากคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเลือกไพ่กองที่2นะคะก็จะเป็นสำรับนี้เลยนะคะ เป็นสำรับนี้นะ ไลซีทาโร่นะคะสำรับนี้เลย เดี๋ยวนะนิ้วเป็นอะไรก่อน สำหรับนี้นะคะค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะ ถ้าสังเกตก็คือถ้าใครในกล้องมันอาจจะสว่างนิดนึงนะจริงๆแล้ว ดำเห็นไหมใช้บ่อย โอเคเขาเป็นแนวนี้ก็คือใครที่อยากจะติดต่ออยากจะคุยกับเรานะคะแต่เขาไม่กล้าเริ่มก่อนไม่กล้าทักก่อนอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่หรือกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวไลน์มาสอบถามจากคิวดูดวงซีได้เลยนะคะส่วน พลังงานอาจจะเป็นพลังงานแบบ โดยรวมเนาะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นไบโอซ่าพลังงานสลับฝ่ายกันก็ได้เช่นกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเชื่อจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้หรือว่าตัวเราอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว้ายหมาสะดุดแป๊บนึงนะคะ ซีกำลังสั่งโต๊ะมาใหม่ด้วยแหละ สั่งเป็นโต๊ะสีขาวมานะคะอยากมีโต๊ะสีขาวมานานแล้วแต่ว่าพื้นหลังเวลาซีถ่ายคลิปอะไรเงี้ยถ้าเป็นโต๊ะสีขาวมันอาจจะมืดนิดนึงนะคะหมายถึงว่ามือมืดหรืออะไรเงี้ยมันจะดูดคือสีขาวมันจะดูดออกไปอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าสวยอะซีชอบมาก ราศีธนูนะคะ ธนูธาตุไฟ ราศีธนูธาตุไฟนะคะ โอเค ราศีกุมธาตุลมนะคะ ราศีตุลธาตุลมนะคะธาตุลมแรงนะจ๊ะ ราศีพฤษภธาตุดิน และใบสุดท้ายนะคะ ราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะโอเคนี่อาจจะเป็นลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขาก็ได้นะคะ ดาวจันทร์ศุกร์อะไรประมาณนี้นะคะโอเคเรามาดูกันค่ะว่าคนคนนั้นเขาเป็นใครลักษณะเป็นอย่างไรนะคะคนที่แบบอยากติดต่ออยากจะสื่อสารกับเราแต่เขาไม่กล้านะคะเราจะมาดูกันว่าคนนั้นคือใครมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ดูซิว่าคนคนนั้นคือใครลักษณะของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ไหนดูซิ สั่งไพ่ไปใหม่ด้วยรู้สึกว่าเวลามีจะเล่าหรือว่าจะบอกอะไรนะสมมติว่าจะบอกกองที่สอง สมมติว่าจะบอกกองที่สองกองเดียวแล้วก็ลืมบอกกองอื่น Page of Cups นะคะอุ้ยไพ่ขึ้นมาเหมือนกองแรกเลย Page of Cups ขึ้นมาอีกแล้ว Page of Swords นะคะ Page of Cups Page of Swords เป็นคนนิ่งๆเป็นคนแบบขี้อายเป็นคนขี้อายหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูด พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเจ็ดถ้วยบางคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ถึงหน้าตาไม่ดีแต่เขาคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์จะดูเหมือนเป็นคนที่แบบคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลุคภายนอกอาจจะดูเหมือนแบบผู้หญิงผู้ชายเจ้าชู้อาจจะเป็นคนที่แบบพราวเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหน้าดูทรงเหมือนคนเข้าคนมีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ Two of Swords นะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้า ริเริ่มหรือว่าไม่ค่อยกล้าที่แบบจะเริ่มก่อนเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าทักก่อนอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนที่แบบนั้นนะคะบางทีอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ก็ได้นะคะสองดาบสองถ้วยบางทีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เรากำลังคบหาดูใจอยู่หรืออาจจะคุยอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าคุณสองคนอาจจะเป็นคนที่แบบมีใจตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆจากพลังงานไพ่อะซีมองว่าเขาอะอยากจะคุยอยากจะติดต่อสื่อสารกับเรามากเลยนะแต่เขาแบบมีความแบบกังวลใจหรือว่าอาจจะมีความรู้สึกแบบควรคุยหรือไม่ควรคุยบางคนอาจจะแบบมีอึดอัดกันอยู่ณตอนนี้นะคะบางคนอาจจะแบบมีปัญหากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะอีกคนนึงอาจจะดูมีอีเวนต์เยอะอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้อีกฝ่ายนึงอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเขาอยากติดต่อกลับมา เขาคนนี้เป็นคนรักใครรักจริงนะแต่เขาจะดูแบบเป็นคนที่ดูพราวเสน่ห์ดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้อะ ลุคคือดูเจ้าชู้หรืออาจจะดูแบบเป็นคนที่แบบคุยเยอะอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าตัวเราเองถ้าเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องมีคนอื่นแน่ๆเขาต้องอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้อย่างงี้แน่ๆคือเราคิดมากอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบ เห็นไหมมันมีแต่ไพ่ที่แบบอยากจะติดต่อสื่อสารมากๆนะคะอยากจะติดต่อสื่อสารมากๆเป็นคนคิดเร็วทำเร็วเป็นคนฉลาดนะคะคนคนนี้เป็นคนฉลาดเนาะสี่เหรียญเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบใช้จ่ายอย่างประหยัดก็ได้นะคะ เป็นคนที่กักกักค่อนข้างที่จะกัก เขาเรียกอะไรกักการกระทำกักคำพูดอาจจะแบบไม่ค่อยบอกรักบอกชอบหรือบอกอะไรหรืออาจจะเป็นคนพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทรงประมาณนั้น เห็นไหมบางคนเป็นคนที่แบบเราคุยอยู่คบหาอยู่ก็ได้หรือว่าอีกนัยหนึ่งคนคนนี้อาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะคะก็แล้วแต่คือตัวเราเองคือไพ่ก็ยังขึ้นชัดเจนนะว่าถ้าเขามีคนอื่นอะถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเขามี The Chariot นะคะบางคนเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนราศีกรกฎนะคะและมีธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุม เนาะ Chariot กรกฎธาตุน้ำ6ถ้วยบางคนเป็นคนเก่าๆในชีวิตของเรานะคะเราอาจจะเคยพบเคยเจอหรือว่าเคยคุยเคยสานสัมพันธ์กันมาก่อนก็ได้หรืออาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะหรือว่าต่างชาติต่างถิ่นอย่างที่ซีบอกไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราแบบคุยกันมานานแล้วคุยมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยหรือว่ารู้จักกันมานานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรา เขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะจากไพ่ตอบฉันหน่อยว่าเธอนะคะมาดูกันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรา เขาอยากบอกอะไรกับเราเอ่ย รู้ว่าเหนื่อยแต่มองที่เป้าหมายไว้มันจะสำเร็จบางทีอ่ะคนคนนี้อ่ะกับเราอาจจะเคยมีการพูดคุยกันหรือว่าอาจจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์กันไว้ว่าแบบบางคนอยู่ไกลกันเนาะอาจจะแบบมีการพูดกันวางแผนกันไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเรามาเจอกันนะเดี๋ยวอันนั้นมาเจอกันนะหลังโควิดมาเจอกันนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเรากับเขาก็แบบเพราะระยะทางอาจจะแบบมีทะเลาะกันมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารักหลังมันก็คือแบบอายุที่แตกต่างกันมันก็ต้องแบบมีทัศนคติที่แตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะนั่นแหละเขาก็รู้นะว่าเราเหนื่อยอะแต่ให้มองที่เป้าหมายไว้มันจะสำเร็จก็อารมณ์แบบว่าอดทนนะเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้วอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ ว้ายหมาสะดุดซีทำไพ่ตกนะ แป๊บนึง โอเคขออีกใบหนึ่งค่ะ รักคุณเพียงคนเดียวนะคะ เขารักเราจริงๆรักคุณเพียงคนเดียวบางคนเขาไม่เคยบอกรักแต่ให้รู้ไว้ว่าเขารักเรานะคะ โอเค แล้วก็ได้คำว่า อะไรเอ่ยไหนดูซิว่าเขาได้คำว่าอะไรเอ่ย มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่รอบกายขาดแค่มีคุณนะคะเห็นไหมเขามีทุกอย่างรอบกายอะขาดแค่มีเราบางคนไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่าไม่เคยเจอกันเลย คือเขามีทุกอย่างมีเงินมีหน้าที่การงานมีอะไรอย่างนี้พร้อมขาดแค่มีเรานะคะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวไลน์สอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ ซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเลือกไพ่กองที่3นะคะก็จะเป็นสำรับนี้เลยนะจ๊ะ โอเคก็เป็น Tarot The New Version นะคะ ที่มันจะเป็นแบบหันหลัง หันหลัง ปิดหน้ามันเป็นทรงแบบหันหลังเนี่ยเห็นไหมเป็นไพ่แบบ New Version หันหลังนะคะโอเคซีใช้บ่อยเหมือนกันสำหรับนี้แต่ช่วงนี้มีใช้ไปใช้ไพ่อื่นบ้างเหมือนกันกลัวไพ่อื่นน้อยใจนะคะ โอเคก็ topic ในนี้ก็คือ ใครที่อยากคุยกับเรามากอยากติดต่อกับเราแต่เขาไม่กล้านะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะพลังงานอาจจะสลับฝ่ายกันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสจนเกินไปแล้วก็อย่าเชื่อจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะโอเคค่ะเรามาเช็คกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลยว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรกันบ้างนะคะ ราศีพิจิกนะคะธาตุน้ำ ราศีพิจิกธาตุน้ำ ราศีพิจิกธาตุน้ำ ราศีพฤษภธาตุดิน แล้วก็ราศีเมษธาตุไฟนะคะ เมษธาตุไฟ ราศีธนูธาตุไฟ ราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะโอเคเนี่ยอาจจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเราหรือไม่ก็เขาก็ได้นะคะอาจจะมีดังต่อไปนี้นะคะ ก็สีเพิ่งได้สั่งซื้อโต๊ะไปใหม่นะคะเป็นโต๊ะสีขาวเนาะซึ่งบอกแค่กอง2กอง3ยังไม่ได้บอกกอง1นะสั่งโต๊ะมาใหม่โต๊ะดูดวงโต๊ะทำงานใหม่เนาะเป็นสีขาวนะคะข้อดีก็คือถ่ายเวลาถ่ายอะไรเงี้ยมันจะดูดีแต่ว่าเวลาเขาอาจจะดูดแสงอะหมายถึงว่าดูดสีสมมติว่าสีผิวอย่างงี้ใช่ปะอันนี้คือผิวสีเนาะมันจะดูดให้แบบดำไปเลย <laughs> นะคะซึ่งสีอาจจะไม่ค่อยโอเคตรงนั้นแต่ก็อย่างที่บอกก็คือ จะเห็นหน้าไพ่ชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะมันจะแบบ ดูดสีทำให้เห็นชัดเนาะ ก็เลยแบบให้อภัยก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> โอเคจ้า มาเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นคนที่อยากคุยกับเราอยากติดต่อกับเรามากเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะเขาเป็นใครลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะ ลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวซิลักษณะเป็นแบบไหน6เหรียญนะคะ6เหรียญขึ้นมา6เหรียญ Tower 6เหรียญ Tower 7ถ้วย6เหรียญ Tower 7ถ้วยนะคะ10ดาบ Hermit เป็น ที่ขึ้นมาชัดเจนก็คือคนนี้เป็นคน introvert นะคะ มีอยู่2กรณีถ้าเขาไม่ใช่เป็นคนที่ introvert ที่แบบโลกส่วนตัวสูงเก็บตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบ extrovert ไปเลยที่แบบโอ้โห คือมันมีอยู่2กรณี คือถ้าไม่เป็น introvert ก็จะเป็น extrovert extrovert ก็คือจะเป็นแบบเปิดเผย เป็นคนที่แบบมีสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะดูแบบอัธยาศัยดี friendly หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุยกับใครก็ได้อะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าไม่ใช่อยู่2กรณีนี้นะคะ บางทีอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนากับเราก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆของเรา หรือว่าเรากับเขาอาจจะแบบเพิ่งทะเลาะกันมา เพิ่งจบกันมา เพิ่งทะเลาะกันมา หรือว่าอาจจะมีการแบบเลิกลาบอกเลิก หรือว่าแบบมีการแบบประชดประชันกันมาอะไรเงี้ยนะคะ บางทีมันเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ อย่างที่บอกรักต่างวัยหรือคนต่างชาตินะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ ฉลาดนะ เป็นคนที่แบบ เวลารักใครอ่ะ รักจริงเต็มที่มาก แต่เขาจะเป็นคนที่แบบ ถ้าเขาโสดเขาก็คือจะเป็นคนที่แบบใครทักมาใครคุยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะ friendly ตอบไปอะไรเงี้ย อย่างที่บอกถ้าเขาไม่เป็น extrovert เขาจะเป็น introvert นะคะ อย่างที่จีได้พูดออกไปเนาะ พลังงานคนนี้ 9 ดาบ เป็นคนคิดเยอะคิดมากค่ะ แต่เขาเป็นคนที่ไม่พูด ซีว่าไปๆมาๆเริ่มจะเป็น introvert ละ <laughs> อาจจะเป็นคนนิ่งๆก็ได้นะคะ ไม่ค่อยพูดนะคะ Hangman โอเค ชัดเจนแล้ว คนคนนี้เป็นคน introvert ค่ะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆของเรา หรือว่าเรากับเขาเพิ่งทะเลาะกันมานะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีความอึดอัดเกิดขึ้นนะคะ มีความอึดอัดเกิดขึ้น ยังรักกันอยู่นะ ยังจริงๆยังรักกันอยู่ แต่เหมือนแบบไม่ค่อยเข้าใจกันมากกว่าในช่วงนี้นะคะ เขาอยากจะเคลียร์ เขาอยากจะติดต่อกับเรา แต่เขาไม่กล้าที่จะเริ่มก่อนนะคะ เป็นคนผิวขาว สามไม้ หรือว่าอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน หรืออาจจะไม่เคยเจอกันเลย อาจจะเป็นรักทางสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ10ไม้ บางทีอาจจะเป็นคนบ้างานบ้าเรียนนะคะ เด็กเนิร์ด หรืออาจจะแบบมีเป้าหมายที่แบบยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ บางทีเป็นคนขี้หวงนะคะ หวงของ หวงคนรักอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เป็นคนที่ คนคนนี้เขาจริงจังกับเรามากนะ จริงจังมากจนแบบเขารู้สึกว่าเขาต้องแบบเพลาๆลงบ้างแล้ว หรือว่าเขาอาจจะแบบ ไม่พูดออกมาว่าเขาจริงจังนะ แต่จริงๆแล้วเขารู้อยู่ว่าเขาจริงจัง เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ได้จริงจังหรอก แต่จริงๆแล้วเขาอะจริงจังกับเรามากๆนะคะ4ดาบ เป็นคนคิดเยอะคิดมากจริงๆด้วย เมื่อกี้ก็9ดาบ อันนี้4ดาบนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนนิ่งๆ introvert จริงๆ ไม่ค่อยพูดนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอธิบาย ไม่ค่อยชอบเล่านะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ไม่อธิบาย ไม่ชอบเล่านะคะ โอเค มาดูกันหน่อยค่ะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรา ไหนดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ 3ใบเขาอยากบอกอะไรกับเราเนาะ แม้ทางข้างหน้าจะลำบาก เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ เห็นไหมที่บอกแล้วเขาจริงจังกับเรานะ แต่เขาแค่ไม่พูดเฉย แล้วก็นอนไม่หลับเปิดมือถือเจอคุณ ออนไลน์รู้สึกถึงกันใช่ไหม เขานอนไม่ค่อยหลับนะเปิดมาเจอเราออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่าประชดบางทีเราประชดเขานะบางทีเขาเป็นแบบหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าประชดเขาบอกอย่าประชดนะ ฉันไม่ตามนะฉันไม่ เข้าหาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปไหนนะ รักเราอยู่แหละรักเราแหละนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะก็โอเคก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามสคริปต์ดูดวงกับซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ